การแปรงขนกระต่ายมีประโยชน์อย่างไร การแปรงขนกระต่ายครับเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากนะครับ เพื่อนๆที่มีน้องกระต่ายก็ควรทำเป็นประจำ ไม่เพียงแต่ช่วยให้น้องกระต่ายนั้นดูสวยงามและสะอาด แต่ยังมีประโยชน์ทางสุขภาพมากมายด้วยนะครับ 1. ป้องกันเส้นขนพันกัน การแปรงขนช่วยป้องกันไม่ให้ขนของน้องพันกันเป็นก้อนนะครับ ถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นอาจทำให้น้องรู้สึกไม่สบาย และอาจก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวหนังได้ 2. ลดการหลุดร่วงของขน การแปรงขนเป็นประจำครับ ช่วยลดการหลุดร่วงของขนที่กระจัดกระจายอยู่ในบ้าน ทำให้บ้านสะอาด และลดการเกิดภูมิแพ้ในคนที่อาจได้รับผลกระทบจากขนกระต่ายนะครับ 3. ส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด การแปรงขนเป็นการนวดเบาๆที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในผิวหนังของน้องกระต่ายครับ ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพผิวและขนของเขา 4. ตรวจสอบสภาพผิวและสุขภาพทั่วไป ขณะที่แปรงขนครับ เราสามารถตรวจสอบสภาพผิวหนังของน้องกระต่าย ว่ามีรอยแผล รอยคัน หรือปัญหาผิวหนังอื่นๆ หรือไม่ การตรวจพบปัญหาเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วยให้เรานั้นสามารถรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ 5. ลดความเครียดและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การแปรงขนเป็นการใช้เวลาใกล้ชิดกับน้องกระต่าย ช่วยลดความเครียดและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้าของกับน้องกระต่าย 6. ป้องกันภาวะก้อนขนอุดตัน การแปรงขนเป็นประจำครับช่วยลดปริมาณขนที่น้องกระต่ายกลืนเข้าไปขณะทำความสะอาดตัวเอง ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดก้อนขนอุดตันในระบบทางเดินอาหาร วิธีการแปรงขนกระต่ายอย่างถูกต้อง 1. เลือกแปรงที่เหมาะสม ควรเลือกแปรงที่มีขนแปรงนุ่มและไม่ทำให้น้องกระต่ายรู้สึกเจ็บ 2. แปรงขนเบาๆและเป็นประจำ แปรงขนเบาๆโดยเริ่มจากบริเวณหัวและค่อยๆไปยังลำตัวและขาทำให้น้องกระต่ายรู้สึกสบาย 3. ตรวจสอบผิวหนังและขน ขณะที่แปรงขนให้ก็ตรวจสอบว่ามีรอยแผลรอยคันหรือปัญหาผิวหนังอื่นๆหรือไม่ 4. ทำความสะอาดแปรงหลังการใช้ เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อโรค ควรทำความสะอาดแปรงทุกครั้งหลังการใช้ ข้อควรระวังครับ หลีกเลี่ยงการแปรงขนในขณะที่น้องกระต่ายกำลังตั้งท้องหรือมีอาการเจ็บป่วย หากพบว่าน้องกระต่ายมีอาการระคายเคืองหรือแผลที่ผิวหนัง ก็ควรหยุดการแปรงขนและปรึกษาสัตวแพทย์ต่อไปนะครับ การแปรงขนเป็นกิจกรรมที่ไม่เพียงแต่ช่วยให้น้องกระต่ายนั้นดูสวยงาม แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของน้องกระต่ายอีกด้วยนะครับ การทำเป็นประจำจะช่วยให้น้องกระต่ายของคุณมีสุขภาพดี และมีความสุขตลอดเวลาครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหมอปิ่นครับ จากโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงพรีเมียร์ครับ